ทุกท่าน ผมขออนุญาตอ่านจาก iPad นะครับ เพื่อความ เข้ายุคเข้าสมัย ท่านผู้ฟัง ที่เคารพ กองทัพแห่งชาติของไทย ซึ่งมีหน้าที่หลักในการป้องกันประเทศ แต่ครอบครองใบอนุญาตคลื่นวิทยุโทรทัศน์ โครงข่ายทีวีดิจิทัล และโครงข่ายโทรคมนาคม ทั้งสิ้น 200 ใบอนุญาต ในจำนวนนี้ มากกว่ากรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งมีหน้าที่ประกาศข่าวทางราชการถึง 2 เท่าตัวครับท่าน และเข้าเรื่อง ที่มีปัญหามากที่สุดที่เป็นเหตุให้พวกเราต้องมาพูดกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย ก็คือททบ 5 ททบ 5 นะครับ ปัจจุบันครอบครองคลื่นโทรทัศน์ทีวีดิจิตอล 1 คลื่น 1 ใบอนุญาตนะครับ เป็นทีวีสาธารณะประเภท 2 ความมั่นคง ทีวีสาธารณะมี 2 ประเภทนะครับ สาธารณะทั่วไปอย่างไทย PBS แล้วก็กรมประชา แล้วก็สาธารณะเพื่อความมั่นคง อันนี้สงวนไว้สำหรับกองทัพโดยเฉพาะนะครับ ก็เป็นสถานีที่เพื่อความมั่นคง และมีใบอนุญาต ให้บริการโครงข่ายก็คือให้สถานีอื่นมาเช่าอีก 2 มัคคือมัค2และมัค5นะครับ ปัญหา ของททบ 5 ก็คือว่า ตั้งมาเพื่อความมั่นคง แต่ไม่ค่อยตอบโจทย์เพื่อความมั่นคงสักเท่าไหร่นะครับ จะสังเกตได้ว่า คอนเทนต์ที่เกี่ยวกับความมั่นคงนั้น แค่ 8% นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ลงทุนมากมายมหาศาลเพื่อที่จะออกรายการแค่ 8% นะครับ เรตติ้ง ต่ำเลี่ยเตี้ยดิน อยู่อันดับที่ 19 มีผู้ชม เฉลี่ยนะครับคราวหนึ่งคราวหนึ่งเนี่ย 8,000 กว่านะครับ แล้วก็สามารถเข้าถึงผู้ชมได้ 7 ล้านคน อันนั้นเป็นปัญหานะครับ ททบ 5 ปี 2560 มีกำไร แต่หลังจากนั้นมาขาดทุนโดยตลอดนะครับ เราไม่ทราบว่าขาดทุนจากอะไร เนื่องจากว่า อันนี้แทบจะเป็นมหากาพย์ก็ได้ ตั้งแต่วันแรกๆที่ผมเข้าไปร่วมคณะกรรมการวิสามัญเนี่ย ของบดุลจากททบ 5 จนบัดนี้จนคณะของเราจะเลิกอยู่แล้วนะครับ ยังไม่ได้เลยแม้แต่แผ่นเดียว เพราะฉะนั้นเราไม่ทราบนะครับ แต่เขามาชี้แจงในคณะกรรมาธิการบอกว่าดำเนินการ 6 ปีที่ผ่านมาขาดทุนเฉลี่ยปีละประมาณ 100 ล้านบาทนะครับ ไม่ทราบว่าขาดทุนจากอะไร จากการดำเนินการของทีวี หรือขาดทุนจากมัคเราลองคำนวณมัคอันนี้เขาก็ไม่เปิดเผยเหมือนกันนะครับ แต่พอดีว่าราคาเนี่ยมันเป็นที่รู้กันในวงการ พอดีผมอยู่ในวงการนี้นาน ก็เลยตัวเลขปัจจุบันเนี่ยถ้าถ่ายทอดรับถ่ายทอดสัญญาณถ้าเป็น HD เนี่ยนะครับ 10 ล้าน 10.5 ล้านบาท ต่อเดือน ถ้าเป็น SD คือมาตรฐานภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนี่ย 3.5 ล้านบาทต่อเดือน รวมกันแล้ว ผมเข้าใจว่าททบ 5 จะมีรายได้จาก การรับจ้างถ่ายทอดสัญญานี้ประมาณ 822 ล้านนะครับ882 ล้านประธานโทษ สิ่งที่ต้องเน้นย้ำเป็นพิเศษสำหรับวันนี้ก็คือว่ามันมีความผิดปกติ มากมายหลายอย่างนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้น ที่ผู้แทนทั้งจากททบ 5 และกองทัพบกมาชี้แจงอย่างไรอย่างไร ผมก็ฟังแล้วฟังเล่ามันก็ไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่าอะไรกันแน่นะครับ เขาชี้แจงว่าเขาเป็นหน่วยงานสังกัดกองทัพบก แต่พอถามมันว่าแล้วเราจะขอดูรายได้ของคุณที่กองทัพบกได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้รวมบัญชีกันนะครับ นั่นเป็นอย่างแรก อย่างที่สอง ระหว่างที่ อุตสาหกรรมมีเดียเนี่ยกำลังเติบโต ก็ปรากฏว่า เดือนมีนาคม 2540 ไม่กี่เดือนก่อนวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ มีการตั้งบริษัทชื่อททบ 5 โดย กองทัพบกถือหุ้น 100% เพื่อที่จะทำธุรกิจสถานีโทรทัศน์ ช่อง 5 นะครับ รายงานผู้สอบบัญชีปี 4344 แจ้งว่าบริษัทนี้มีรายได้จากค่าโฆษณาและค่าเช่าช่วงเวลาสถานีททบ 5 แต่น่าสนใจมาก บริษัทนี้มีหนี้สินกับททบ 1,400 ล้านบาท เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องหนี้ให้ฟังนะครับ ประการที่สองก็คือประการต่อมาคือว่า บริษัทนี้ มีชื่อนายพลที่มาจากกองทัพบกถือหุ้นเป็นส่วนใหญ่นะครับ มีคนหนึ่งเขียนไว้ชัดเจนว่าถือแทนกองทัพบกนะครับ ต่อมา วันที่ 19 พฤษภาคมปรากฏชื่อบริษัท ว่า RTA Entertainment แต่รับโอนทรัพย์สินและหนี้สินจากบริษัทททบ 5 อันนี้เรามีหลักฐานนะครับ พบว่าที่สุดแล้วก็เป็นบริษัทเดียวกันเพียงแต่เปลี่ยนชื่อนะครับ ประการที่ 3 ซึ่งน่าสนใจมาก บริษัทนี้มีความผิดปกติและมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยปกติ กับททบ 5 เพราะฉะนั้นปี 2547 ครม.ได้ตั้งคณะกรรมการเพื่อสอบความผิดปกติ 4-5 อย่าง แต่ผมขอยกมาสัก 3 อย่าง เพื่อความเข้าใจอันดีในที่นี้นะครับ ประการแรก บริษัทสถานีเนี่ยให้ RTA Entertainment เช่าเวลาและทำการตลาดต่อเนื่องยาวนานถึง 30 ปี และต่อได้ทีละครั้งละ 10 ปี โดยไม่มีเงื่อนไขอะไรมาก ข้อ 2 ทำไมจึงมีการโอนหุ้นการซื้อหุ้นเพิ่มทุนของธนาคารทหารไทยซึ่งมีปัญหานะครับในเวลานั้นเนี่ย ให้กับบริษัทหนึ่งซึ่งจดทะเบียนใน British Virgin จดทะเบียนใน British Virgin นี่ก็น่าสงสัยพอแรงเลยแต่จึงได้สิทธิ์ในการซื้อหุ้นนะครับ ประการต่อมาน่าจะมีปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะว่าผู้บริหารสถานีช่อง 5 กับผู้บริหารบริษัทเนี่ยเป็นคนกลุ่มเดียวกันนะครับ คณะกรรมการก็เลยเสนอครม.ว่าให้ส่งเรื่องนี้ไปปปช.เถอะ ท่านเชื่อหรือไม่ปปช.ใช้เวลา 19 ปี เพื่อนั่งทับเรื่องนี้นะไม่ได้ตรวจอะไรนะ เมื่อปีที่แล้วปปช.ชุดใหญ่มีมติ ตีตก ข้อเสนอของกรรมาธิการและอะไรต่างๆนานาที่คณะกรรมการพบเจอด้วยเหตุผลว่าไม่พบว่าผบ.ทบ.ในเวลานั้นได้กระทำการใดๆที่ถือว่าเป็นความผิดนะครับ แต่มีข้อสังเกตซึ่งผมคิดว่าคนธรรมดาสามัญก็ไม่น่าจะต้องสังเกตเห็นยาก ปกติแล้วถ้าหน่วยงานของรัฐถือหุ้นข้างมากนะครับเป็นหุ้นมากเกินกว่า 50% เนี่ย บริษัทนั้นมีสภาพเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับตามคำนิยาม สมควรที่ต้องรายงานในฐานะเหมือนรัฐวิสาหกิจทั่วไปแต่ว่า บริษัทททบ.5 ในเวลานั้นน่ะตอนแรกตั้งนะครับททบ.กองทัพบกถือหุ้น 100% จริงๆมีพนักงานแค่6คนเองนะครับ ในเวลานั้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็หุ้นนั้นก็มีการโยกย้ายถ่ายเทก็ลดลงมาเรื่อยนะครับอาจารย์พงษ์ทองให้ตัวเลขเมื่อสักครู่ 49% เลยอยู่แต่ก็เยอะอยู่นะครับ สิ่งที่ผมต้องการจะเน้นย้ำเป็นพิเศษในวันนี้ก็คือว่าปัญหาหนี้สินระหว่างททบ.5 กับบริษัทซึ่งเปลี่ยนชื่อตั้งแต่บริษัทททบ. 5 RTA Entertainment แล้วมาจบที่ RTA Enterprise นะครับ เริ่มจากปี 2547 บริษัทททบ. 5 กู้เงิน จากสถานีททบ. 5 บริษัทชื่อททบ. 5 กู้เงินจากสถานีททบ. 5 มันจะมั่วไปหมดนะครับมันจะประมาณนี้แหละ เพื่อไปซื้อหุ้นในธนาคารทหารไทย ในช่วงเพื่อพยุงฐานะของธนาคารในระหว่างที่เจอวิกฤตเศรษฐกิจทางการเงินนะครับเพราะว่าทำไมต้องไปซื้อเนื่องจากหน่วยทหารและก็หน่วยงานในสังกัดกระทรวงกลาโหมเนี่ยจำนวนมากหลายหน่วย ไปถือหุ้นธนาคารทหารไทยอยู่เพราะว่าชื่อธนาคารทหารไทยตั้งมานานแล้วนะครับก่อนบริษัททหารเขาก็ใช้บัญชีจากธนาคารนี้แหละก็เลยต้องไปช่วยพยุงเอาไว้อันนั้นก็พักเอาไว้ ต่อมา สถานีททบ. 5 ขอให้บริษัทททบ. 5 ไปกู้เงินจากธนาคารทหารไทยเพื่อมาทำทีวีดาวเทียมสมัยก่อนทีวีดาวเทียมรุ่งเพราะว่าเครือข่ายเดิมเนี่ยมันส่งไปไม่ถึงโคราชนะครับก็เลยต้องยิงขึ้นดาวเทียมก็ครอบคลุมในข้อมูลที่กว้างขึ้นส่งไปประเทศเพื่อนบ้านกันก็ทำ network ที่ใหญ่ขึ้นก็ต้องมีการลงทุนนะครับกู้เงิน 1,600 กว่าล้านบาทเศษนะครับ ในสมัยนั้นผลของการสอบของคณะกรรมการชุดที่ผมว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ได้ทำการสอบไปสอบมาพบว่า บริษัทซึ่งต่อมาใช้ชื่อ RTA Entertainment เป็นหนี้สถานีททบ. 5 อยู่จำนวน 1,320 ล้านบาทและ สถานีเป็นหนี้ RTA Entertainment มันจะสับสนอย่างนี้ใช่ไหมครับว่า เดิมแรกทีเดียวเนี่ย สถานี ให้บริษัทกู้เงิน ต่อมา สถานีขอให้บริษัทไปกู้แบงก์สภาพของมันก็เลยกลายเป็นว่าระหว่างสถานีกับบริษัทเนี่ยเป็นหนี้กันไปเป็นหนี้กันมาแล้วก็หักกบลบหนี้การสอบสวนในปีนั้นบอกว่า หนี้นั้นถ้าหักกบลบหนี้กันแล้ว สถานียังคงจะต้องคืนเงินให้กับบริษัทจำนวน216ล้านบาทเราจะไม่ทราบเรื่องนี้นะครับเพราะว่าปปช.ได้ drop เรื่องนี้ไปแล้วไม่สืบสาวเอาเรื่องเพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้ก็พักเอาไว้เสียก่อน เรื่องที่มันซับซ้อนยุ่งยากขึ้นมาอีกอันนี้ต้องโทษคุณธนาธรนะครับเพราะว่าเป็นคนยกประเด็นนี้ขึ้นมาเป็นคนแรกๆซึ่งก็ทำให้พวกเราปวดหัวไม่น้อยที่ต้องไปตามหาตัวเลขพวกนี้ว่ามันมาอย่างไร ในปี 6162 นะครับมีการกู้เงินระยะยาวนะครับอันเกี่ยวข้องกับสถานีททบ 5 ตามที่ได้แสดงก็คือจำนวน 1,200 กว่าล้านบาท แล้วปี 2562 อีกถึงกันบริษัทเนี่ยได้รับรู้การเปลี่ยนแปลงคือเดิมเนี่ยกู้ในนามของบริษัทททบ 5 ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท RTA Entertainment นะครับบริษัทใหม่ก็เลยรายงานในบรรดาผู้ถือหุ้นรับรู้ว่าอันนี้เป็นหนี้ของเรานะไม่ใช่หนี้ของคนอื่นเพราะนั้นอย่าไปโยนให้ใครนะครับ ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ปัญหาก็อยู่ตรงที่ว่ามีปี 2564 มีการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนนะครับเกิดเป็นบริษัทใหม่ชื่อ RTA Enterprise อันนี้เรามีเอกสารนะครับเขาก็ไล่เรียงบริษัทมาแล้วก็มีการต่อเนื่องบริษัทเพราะฉะนั้น3บริษัทนี้ให้ถือว่าเป็นบริษัทเดียวกันนะครับ แต่ว่าบริษัทใหม่นี่ RTA Entertainment เปลี่ยนชื่อ RTA Enterprise เนี่ยบริษัทใหม่มี Holding เป็นบริษัท Holding อยู่บริษัทหนึ่งเป็น Digital Hub บริษัทหนึ่งและก็อีกบริษัทหนึ่งชื่อไทยพรีเมียมบูชเชอร์ น่าจะเป็นโรงเชือดใช่ไหมครับแต่เขานำเข้าเนื้อสัตว์จากต่างประเทศ อันนี้บริษัทนี้บริหารโทรทัศน์นะครับอาจจะมีการสาธิตการเชือดในโทรทัศน์ก็ได้ ในรายงานการสอบบัญชีปี 2566 พบว่า บริษัทนี้มีผลการดำเนินงานขาดทุนเกินทุนอยู่ 1,005 ล้านบาท ในทางเทคนิคแล้วบริษัทนี้ล้มละลายแล้วนะครับมีขาดทุนเกินทุนเนี่ย ประเด็นที่สำคัญที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นตอนนี้อีกคือกันว่าในการประชุมผู้ถือหุ้นในปีนั้นเนี่ยปกติแล้วนะครับ สองระหว่างสถานีกับ บริษัทเนี่ยมีความเกี่ยวพันกันว่าตามประเพณี ถ้าผอ.ช่อง 5 หมดวาระแล้วเขาจะมาเป็นกรรมการบริษัทแล้วก็เป็นประธานกรรมการบริษัทปรากฏว่าในปี 2565 กรรมการ ผอ.ช่อง 5 ในเวลานั้นหมดวาระแล้วเขาจะต้องย้ายเข้ามานั่งที่บริษัทใช่ไหมครับปรากฏว่าเข้าใจว่าผอ.ช่อง 5 ท่านนั้นคงจะรู้แล้วล่ะว่าบริษัทนี้โคตรมีปัญหาเลย ก็เลยไม่ขอรับตำแหน่งนะครับไม่ขอรับตำแหน่งประธานบริษัท ที่ RTA Enterprise เท่านั้นยังไม่พอ ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ในรายงานผู้สอบบัญชีหมายเหตุผู้สอบบัญชีบอกว่าปี 2556 65 ประธานโทษและการบอกว่าความสามารถในการดำเนินงานของบริษัทขึ้นอยู่กับความสำเร็จในการประกอบการของททบ 5 เห็นไหมครับว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ตรงนี้ และบริษัทและประธานและสถานียืนยัน ที่จะสนับสนุนด้านการเงินแก่บริษัทต่อไปถึงมันจะขาดทุนก็ตามอันนี้ปี 65 แต่ในปี 66 ท่านผู้ฟังทั้งหลาย หมายเหตุ ของผู้สอบบัญชีบอกว่า สถานีไม่ยืนยันที่จะสนับสนุนทางการเงินแก่บริษัทอีกต่อไปแล้วเสียใจด้วย แต่ในปี 66 นั่นแหละครับท่านผู้ฟังทั้งหลาย ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจกระทรวงพาณิชย์บอกว่าผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทนี้ 49% ก็ยังคงเป็นกองทัพบกอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นเราเห็นอะไรครับเราเห็นหนี้เราเห็นบริษัทซึ่งโซคอน่าจะล้มละลายแล้วมีความสัมพันธ์กันอยู่ อันนี้คือหลักฐานจากการสอบบัญชีรายงานตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ใดสนใจอาจจะขอผู้จัดรายการเอาไปศึกษาที่บ้านก็ได้นะครับ เพื่อความเป็นเกียรติเป็นศรี มาถึงตรงนี้ ผมอยากจะขอเรียกร้องให้ผบ.ทบ.คนใหม่ซึ่งเพิ่งรับตำแหน่งไม่กี่วันและจะอยู่ใน ตำแหน่งนี้อีกถึง3ปี ได้ดำเนินการ4ข้อทำความกระจ่างใน4ข้อต่อไปนี้นะครับ ประการแรก กองทัพบกจัดตั้งบริษัทททว 5 และต่อมาคือ RTA Enterprise ได้อย่างไรในเมื่อพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม 2551 เนี่ยไม่ได้ให้อำนาจหน่วยงานในสังกัดดำเนินการในเชิงพาณิชย์หรือร่วมกับเอกชน ประการที่ 2 บรรดานายพลทั้งหลาย ที่เป็นผู้ถือหุ้น และเป็นกรรมการบริษัท RTA Enterprise อยู่ได้อย่างไรในเมื่อคำสั่งคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินปี 2519 ห้ามข้าราชการกระทรวงกลาโหมเป็นกรรมการบริษัท หรือเป็นผู้จัดการบริษัทหรือแม้แต่อนุญาตให้คนอื่นอ้างชื่อไปหาประโยชน์ธุรกิจก็ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าสภาพนี้ยังคงดำรงอยู่นะครับ ประการที่ 3 มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้บริหารสถานีททบ 5 มาชี้แจงกับกรรมาธิการหลายต่อหลายครั้งเรานั่งฟังด้วยความเหนื่อยอ่อน ว่าปฏิเสธว่า บริษัทกับสถานีไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกันบริษัทอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรก็ไม่รู้ เข้าใจว่าคณะกรรมาธิการเคยให้คนโทรไปหาบริษัทนี้เพื่อที่จะเชิญมาให้ข้อมูลนะครับ ปรากฏว่ามีแม่บ้านรับโทรศัพท์ เราก็เลยไม่รู้ว่าจะไปตามบริษัทนี้ที่ไหนนะครับ เรามีชื่อมีบัญชีมีหมดมีคนหมดนะครับ แต่ว่าหาไม่เจอนะครับ และประเด็นสุดท้ายนะครับ ผู้แทนสถานีททบ 5 ยอมรับว่าบริษัทมีฐานะเป็นลูกหนี้ แต่ปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับการบังคับหนี้และหนี้นี้ ผมขอยืมคำพูดของคุณพิจารณ์ซึ่งกล่าวไว้ประเสริฐแล้วว่า หนี้เสียที่สงสัยว่าอาจจะเป็นหนี้สูญครับท่านผู้ฟัง คราวนี้ มาถึงวิทยุ สิ่งที่คณะกรรมาธิการมีข้อค้นพบดังต่อไปนี้นะครับ ผมหาได้ประมาณ 7-8 ข้อ ข้อแรก วิทยุทหาร 196 สถานีทั่วประเทศทั้งระบบ AM และ FM ข้อ 2 วิทยุในกรุงเทพและปริมณฑลจากทั้งหมด 40 คลื่นที่เป็น FM ที่คนนิยมฟังในกรุงเทพเนี่ยนะครับ 19 คลื่นเป็นของกองทัพ ข้อ 3 รายได้จากสถานีวิทยุลดลงอย่างมีนัยสำคัญในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ข้อ 4 สถานีวิทยุจำนวนไม่น้อยไม่มีรายได้เลยนะครับ และจำนวนอีกไม่น้อยเช่นกันขาดทุน ข้อ 5 ระบบบัญชีไม่ได้มาตรฐานมีรายจ่ายที่น่าเคลือบแคลงมากมาย ข้อ 6 การดำเนินการส่วนหนึ่งให้บริษัทเอกชนมาเป็นผู้ร่วมผลิตรายการ ซึ่งดูแล้วน่าจะเกิน 40% ตามระเบียบของกสทช.นะครับ กสทช.เขาให้อนุญาตให้แบ่งเวลาให้เอกชนมาร่วมจัดได้ คือระเบียบเนี่ยเมื่อรับใบอนุญาตไปแล้วให้จัดดำเนินรายการเองให้จัดการเอง ห้ามให้คนอื่นทำแทน เอาเวลาไปเช่าช่วงก็ไม่ได้แต่ว่าเขาอนุญาตให้แบ่งเวลาไปให้คนอื่นทำได้ ไม่น้อยกว่า 10% แต่ไม่เกิน 40% นะครับ สถานีส่วนใหญ่ที่ผมฟังเนี่ยเปิดเพลง 24 ชั่วโมง ผมไม่รู้มันไม่เกิน 40% ได้ไง ข้อ 7 คอนเทนต์ส่วนใหญ่เป็นรายการเพลงและบันเทิงนะครับ ข้อ 8 ซึ่งสำคัญก็คือว่า คอนเทนต์วิทยุเนี่ยมันย้ายไปอยู่แพลตฟอร์มอื่น ทุกวันนี้จะหาคนฟังวิทยุจากเครื่องรับวิทยุเนี่ยแทบไม่มีแล้ว อันนี้เอาตัวเลขมาให้ดูนะครับ คนที่ยังคงฟังระบบ FM อยู่น่าจะเป็นคนอายุประมาณรุ่นราวคราวเดียวกับผมนะครับ 33% ส่วนคนที่ฟัง AM ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ 4.5% คือ AM เนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้นะครับ คือเสียงมันไม่ดีแล้วก็มีคลื่นแทรกเยอะ เพราะฉะนั้นในทางเทคนิคแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะฟังหรอก ทุกวันนี้อยากจะฟังรายการวิทยุก็เข้าเว็บนะครับ แล้วก็ฟัง live streaming ไปก็ไม่มีคลื่นรบกวน ฟังไปที่ไหนก็ได้ขับรถออกนอกเขตแล้วก็ยังฟังได้ต่อนะครับ อันนี้คือประเด็น ผมอยากให้ดูรายละเอียดสักนิดหนึ่งที่ว่าเมื่อสักครู่นี้บอกรายการวิทยุส่วนใหญ่เนี่ยที่บอกว่าทำงานทำโดยเอกชนไม่น่าจะเกิน 40% ของคอนเทนต์ทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับอันนี้คือวิทยุในกรุงเทพ 19 คลื่นนะที่ฟังได้ในกรุงเทพและปริมณฑลที่เป็นคลื่นในวิทยุของกองทัพนะครับผมยกตัวอย่างคลื่นดังๆที่คนนิยมฟังแล้วก็มีรายได้สูงนะครับเช่น 90.2 90.0 กองพล 1 รักษาพระองค์อยู่ใกล้ๆแถวนี้ เปิดเพลงลูกทุ่ง 24 ชั่วโมงผมก็ชอบนะครับผมชอบฟังเพลงลูกทุ่งผมก็นั่งฟังที่พี่ละครนั่นแหละ ก็รายการของเขาก็จะมีข่าวต้นชั่วโมง ทุกๆ1ชั่วโมงเบรกหนึ่งประมาณ5นาทีก็เสนอข่าวเหมือนข่าวทั่วๆไปนั่นแหละครับไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับความมั่นคงอะไรมากมายแล้วหรอกบางการก็อาจจะเสนอรายการสารคดีสติสอนใจให้สติหรือเตือนสติหรือทำให้เราเสียสติก็มีอยู่เหมือนกัน คลื่น 93 เมกะเฮิรตซ์สทรแปลว่าเสียงจากทหารเรือนะครับไม่ได้เสือกทุกเรื่อง ให้บริษัทในเครือ RS แบ่งเวลาไปทำมากพอที่จะพูดได้ว่าเกิน 40% แน่ๆเพราะว่าเขาก็เปิดเพลงตลอดเวลาเหมือนกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ผมให้รายชื่อ กลุ่มเอกชนที่เข้ามาดำเนินงานกับบริษัทอันนี้รายชื่อของสถานีนะครับอันนี้คลื่นถ้าสนใจไปจูนฟังแต่ถ้าไม่จูนฟังก็เข้าเว็บนะครับหาฟังได้ไม่ต้องเสียเวลาซื้อวิทยุหรอก ผมอยากเจาะลึกนิดนึงนะครับเพื่อให้ท่านทั้งหลายเห็น ผลการดำเนินงานของสถานีวิทยุของกองทัพของไทยนะกองบัญชาการกองทัพไทยอันนี้นะครับแสดงให้ดูมีคลื่นอยู่ในครอบครองทั้งหมด 14 คลื่นปี 2559 ดูตรงนี้นะครับ รายได้ตั้ง 70 ล้านนะครับแต่พอมาถึงปีปัจจุบันใกล้ๆนี้เหลือ 4-5 ล้านละเพราะฉะนั้นแสดงว่า รายได้มันก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับอาจจะมากถึงมากที่สุดก็ได้ ผมอยากให้ดูตรงนี้ว่าเมื่อก่อนมีเงินมากมาย 70-80 ล้านเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรบ้าง อันนี้เป็นข้อมูลที่ให้เฉพาะปีจากปี 62 ถึงปี 66 นะครับคือเขามาชี้แจงหลายครั้งให้ข้อมูลไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่แต่อันนี้คือล่าสุด ที่ชี้แจงเมื่อสัปดาห์ก่อนเลยก็เลยเอามาให้ดูเป็นพอเป็นกระสายยานะครับ รายจ่ายซึ่งบอกว่าเป็นรายจ่ายในการดำเนินกิจการวิทยุเอาไปให้ใครครับเอาไปบริจาคให้สมาคมแม่บ้านบกทท ที่เก็บไปกว่านั้นอีกเอาไปบริจาคให้ชมรมนายทหารอาวุโส ผมนึกไม่ออกว่ามันเกี่ยวข้องกับการดำเนินรายการสถานีวิทยุอย่างไร แล้วก็มีอีกบางอันเช่นซื้อของขวัญของที่ระลึกตั้ง6 ล้าน ของอะไรมันถึงจะมากมายขนาดนั้นแล้วมันจะทำให้สถานีวิทยุเนี่ยเจริญก้าวหน้าแบบไหนนะครับถ้าใช้จ่ายกันมากขนาดนี้ ผมอยากให้ท่านทั้งหลาย ลองจินตนาการดูนะครับอันสุดท้ายเลยเนี่ย 3,631 บาท 51 สตางค์ อะไรครับ ค่าใบอนุญาตรายปีบก.กองทัพไทยมีคลื่นวิทยุอยู่ในครอบครองทั้งหมด 14 คลื่น ถ้าผมเอา 14 หาร 3,600 นี้ก็ตกสถานีหนึ่ง259 บาท 40 สตางค์โดยประมาณ นี่คือค่าใบอนุญาตที่กสทช.ได้รับในช่วงนั้น ทำไมที่ผ่านมาตัวเลขมันโบโบเพราะนั้นเขามาชี้แจงก็ไม่ค่อยเข้าใจบอกว่าเขาบอกเอ๊ะลืมลงหรือว่าลืมลงบัญชีได้ยังไง ทำให้เราเห็นตัวเลขคือเห็นตัวเลขไปกองรวมกันอยู่ตรงนั้นนี่ก็น่าตกใจพอแรงอยู่ว่าจำนวนมันยังน้อยนิดจนกว่าจะรู้สึกว่าเอ๊ะประเทศชาตินี้เงินทองหายไปไหนหมด นี่คือประเด็นนะครับ กองทัพเรือมี 21 คลื่นสถานะก็ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะครับรายได้ของเขาลดลงเรื่อยๆนะครับจากปี 57 ก็ถึง 60 กว่าล้านปีปัจจุบันก็เหลือ 10 ล้าน กองทัพเรือมีคลื่นในครอบครอง FM 14 คลื่น แบ่งเวลาให้เอกชน 12 คลื่น AM 7 คลื่นมีเอกชนมาแบ่งเวลาไปแค่ 2 คลื่นที่เหลือนะครับที่เหลือก็ทำกันตามมีตามเกิดแต่คลื่นของทรนี่ก็มีคลื่นที่อยู่ในกรุงเทพมหานครซึ่งมีรายได้ดีนะครับคือคลื่น 93 Full Fahrenheit และก็คลื่น 106 ของครอบครัวข่าว แต่ว่าคลื่นที่ไม่ได้มีคนทำก็จำเป็นจะต้องจัดนะครับเปิดเพลงมั่งอะไรมั่งเรื่อยไปให้ทหารมาพูดโน่นนี่นั่นบ้างเพราะว่ากสทช.ก็ห้ามหยุดยุติการออกอากาศนะครับจนกว่าใบอนุญาตจะหมดคงต้องทบทวนกันในอีก 2-3 ปีข้างหน้านะครับ กองทัพอากาศมีทั้งหมด 36 สถานี FM AM อย่างละ 18 นะครับมี AM เนี่ยมีผู้เข้าร่วมผลิตรายการแค่ 3 คลื่นที่เหลือก็ดำเนินการเองนะครับและผมอยากได้ดูก็คือกองทัพอากาศเนี่ยปี 62 ก็ขาดทุนนะครับปี 66 ก็ขาดทุนอีกเช่นกันนะครับ อันนี้ของสำนักงานปลัดเหลืออยู่ คลื่นเดียวนะครับ อยากให้ดู งบดุลในปี 65 กับปี 66 นะครับสังเกตว่าตัวเลขเท่ากันเป๊ะเลยผมไม่เข้าใจว่าทำไม ปีทั้ง2ปีนี้ดำเนินการเท่ากันแม้แต่เศษสตางค์ ผมก็ลืมถามไปในกรรมาธิการว่าทำไมมันเป๊ะขนาดนี้แต่รวมความแล้วขาดทุนครับ ผมมาถึง เรื่องสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายแหละ สรุปและข้อเสนอแนะผมมีเกณฑ์ในการพิจารณาอยู่4เกณฑ์นะครับในการพิจารณาทรัพย์สินอันนี้ของชาติว่ากองทัพสมควรจะดำเนินการมันอยู่ต่อไปหรือสมควรจะทำอย่างไรกับมัน ข้อแรก พูดภาษาอังกฤษให้ดูหรูหน่อย necessity มีความจำเป็นที่จะเก็บ คลื่นนี้เอาไว้หรือไม่ ในความเห็นของผมดูไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าคอนเทนต์ทั้งหมดเนี่ย 10% เท่านั้นเองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคง คือถ้าเนื้อหาได้แค่น้อยขนาดนี้ ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องลงทุนเป็นพันเป็นร้อยล้าน เพื่อที่จะดิ้นรนทำสถานีโทรทัศน์หรือสถานีวิทยุให้มันเหนื่อยแรงก็ไปทำรายการแล้วก็ไปขอออกที่กรมประชาก็ได้ไทย PBS ก็ได้อสมทก็ได้เขาคงอนุเคราะห์อยู่หรอกครับ ข้อ 2 efficiency ก็คือความมีประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจนะครับททบ 5 ขาดทุน แน่นอนเขาเป็นคนยอมรับว่าเขาขาดทุน เรตติ้งต่ำเตี้ยเลี่ยดิน วิทยุส่วนมากก็เหมือนกันนะครับ ขาดทุนและมีผู้รับฟังน้อย ก็ไม่คุ้มค่ากับการดำเนินการ บางแห่งเนี่ยไม่มีรายได้ด้วยซ้ำไป จำเป็นจะต้องเอารายได้จากหน่วยและจากที่อื่นมาอุ้มเอาไว้นะครับ ข้อ 3 การดำเนินงานของสถานีวิทยุโทรทัศน์ทหารส่วนใหญ่ไม่โปร่งใส เช่นททบ 5 กองทัพบกอย่างที่สาธยายให้ฟังตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่เคยแสดงบัญชีให้เราเห็นเลยว่าหนี้สินทรัพย์สินที่พันกันอีลุงตุงนางเนี่ยใครจะเป็นผู้รับผิดชอบมันจะใช้กันเมื่อไหร่นะครับ มีการชี้แจงคราวหนึ่งในคณะกรรมาธิการฝ่าย กฎหมายของททบ 5 มาชี้แจงบอกว่าเงินจำนวนนี้ที่เป็นพันๆล้านนั้น รู้สึกว่าจะมีบันทึกว่าได้มีการใช้หนี้กันแล้ว 1 ล้านบาท โดยชาตินี้มันจะหมดไหมเนี่ยครับ สุดท้ายนะครับท่าน parity parity คือความเหลื่อมล้ำ ผมคิดว่ามันไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งที่หน่วยต่อหน่วยทหารด้วยกัน ระหว่างหน่วยที่ครอบครองคลื่นกับหน่วยที่ไม่ได้มีคลื่นครอบครอง หน่วยนี้ทำมาหากินได้ เอาไปเลี้ยงให้ลูกให้เมียทำออกสมาคม แต่อีหน่วยนี้ไม่มีทำไง ก็อดอยากไปสิ 2 ระหว่างหน่วยทหารและหน่วยราชการอื่น ซึ่งครอบครองคลื่นกับไม่ครอบครองคลื่น สถานการณ์แบบเดียวกันครับ ทหารได้รับอภิสิทธิ์ในการครอบครองคลื่นและเอาไปทำมาหากินทำสวัสดิการได้ สวัสดิการปกติก็จัดให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเอาสวัสดิการจากตรงนี้ไปก็ double สวัสดิการแล้วล่ะครับ และที่สำคัญที่สุด ผมคิดว่ามันก็ไม่เป็นธรรมกับสังคมอย่างยิ่งที่ ทรัพยากรของชาติจำนวนมากมายมหาศาลเหล่านี้เอาไปใช้กัน อย่างอีลุยฉุยแฉกไร้ประสิทธิภาพทำให้ประเทศชาติเสียหาย ผมอยากจะเรียกร้องผู้เกี่ยวข้องทุกท่านครับ รัฐบาล รัฐมนตรีกลาโหม ผบ.เหล่าทัพทุกท่าน ได้แน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด ได้พิชิตมันให้เป็นผุยผง ให้ประเทศชาติราษฎรได้มั่นคง และยืนยงวัฒนาถาวรเอ่ยขอบคุณครับ